เอาละฮะก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม valorant เล่นไม่ค่อยจะเป็นหรอกแต่อยากจะเล่น
Reloading.
โอ้ เสียง
Reloading.
เล่นไม่ค่อยจะเป็นแต่ก็อยากจะเล่นแหละ แต่ดูไอ้ฟังแบบ มีแต่พวกแบบ มองหน้าก็หัวแตก โอ้ นี่มันอะไรกันนี่ เป็นโหมดใหม่เดธแมท เอื้อตาย นั่นแหละ สงสัยต้อง ปืนนี้ เมื่อกี้ผิดปืนไปหน่อย
Reloading.
เอ้ยนกนกนก <laughs> สอกแล้วนะเอ้ย เราแจก นี่เราไปแจกเขาหรือ
No, you don't.
โอเค อย่างน้อยก็ขอ2คิว แต่เราตาย4เอ้ย3โอ้ได้อยู่
Watch your eyes.
เอ้ย ไอ้นี่มันแฟต กดผิด กดผิด เราใช้กำแพงเพลิง
Reloading.
โอ้โห2ตัว 2ตัว ว้าว แม่ เราโดน2ตัว เดี๋ยวโดนแฟต ซึ่ง เราไปแจกกันอย่างเงี้ย <laughs>
Watch your eyes.
โดนแฟตตัวเองไง เอ้ย เอาเพื่อนมันก็จะได้ไม่ยิง
One.
ไม่นะเพื่อน มัน กดค้างไม่ได้ นิ่งนิ่งนิ่ง มามามา ถึงเวลาเราออกมาได้แล้ว เออ <laughs> โอเค ไปใหม่ไปใหม่ แค่นี้เนี่ยหลบแฟลชไม่เป็นนะโอ้ คืออะไรอ่ะ คืออะไร
Target down.
ในเรื่อง อยู่ในการคำนวณ มันอยู่ในการคำนวณ
Get out of my way.
Careful now.
ไม่นะ คือมันไม่ค่อยจะได้ยินเสียงกูเท่าไหร่หรอก แต่แล้วเรายิงมั่ว ประเด็นคือเราไอ้นี่ไม่ค่อยถนัดไอ้เนี่ย เวลาโดนยิงแล้วแบบอะไรเขาทำอย่างนี้นะใช่ปะ โอเค อันนี้มันไม่ใช่ไฟเรา เปลี่ยนปืนไม่ได้ ยิงมั่วเข้าไปก่อน เผื่อมันโดน
Going up.
เออเราฮิวตัวเองได้ เออฮิวตัวเองได้ว่ะ ไม่รู้อ่ะ เออรู้ว่ะ
Reloading.
มา <laughs> โอ้ย ตาย11อ่ะ มันน่าเกลียดอ่ะตายเยอะอ่ะ น่าเกลียดมาก
Stim beacon here.
เนี่ยมันโดนแฟดอ่ะโอ้โดนดักข้างหลังด้วย แล้วก็ไม่เข็ดนะเดินไปเหยียบที่เดิม
10 seconds until stage change.
เอ้ยไม่ออกมาสักที
Final stage.
ไม่เข็ดไม่เข็ดเอ้ย ทัว
Hawk out!
<laughs> โอ้ยตายมากกว่าค่า2เท่าเลยอะ
Blinded.
มันไอ ชอบเลย เนี่ยมันเลเวล มันเล่นมานานอ่ะมัน ฮะ น่าเกลียด แบบคิวแบบไอ้นี่น่าเกลียดมาก นี่ไง เออ เนี่ยมันหลบไม่พ้นนะมันต้องทำยังไงนะ อ๋อมันต้องทำอย่างนี้ โอ้น่าเกลียดมากเลย ทำไมเราเล่นได้น่าเกลียดเนี่ย <laughs> คือแบบว่า ไม่ได้แบบ โอ้ย ไม่ได้น่าเกลียดมาก คือเราอะ ยิงเขาไม่ได้เลย เออ นั่นไง ใช่จริงๆด้วย ให้มัน โดนให้มันโดน
You want to play?
กระสุนมันไม่จำกัดอยู่แล้ว
Let's play.
ยิงไปเลย ไม่ต้องกลัวสิ่งใด
Going up.
แต่ยังไม่โดนไงประเด็นนั้นน่ะ เออ
Reloading.
<laughs> โอ้ เรานี่มันตัวแจก นี่เลย เรานี่มันตัวแจกชัดๆ
Get out of my way!
เออ
Stim beacon down.
รับไม่ได้ รับไม่ได้
Ultimate orb spawning.
รับไม่ได้อะช่วงนี้ ตัวแจก อ่ะห้าวเล่นนะ
Careful now.
กว่าจะยิงได้ โคตรนาน
Going up.
โอเคยากให้ตีก่อนนะ
That's done.
โอเค ได้อยู่
Enemy down.
ได้อยู่นิดนึง เออ ไม่มีละ
I've got your trail.
มันเหลือกระสุนนัดเดียวเอง เนี่ย
You're cool, baby.
ยิงขา ยิงขา ถึงจะไม่แบนนี้ไว้ โอเค โอ้ยไม่ตายเยอะจังเลย
My territory, my rules!
ตายเยอะจังเลย เนี่ย มันจะมาแล้ว
Get out of here.
<laughs> ไม่ได้ มันติดสโคปอะ เนี่ย ฮะ เออ มันติดสโคปไปแล้วจริงๆ
1 minute left.
โอ้ย91
Careful now.
91
Get out of my way!
เออ โอ้ แพ้ หลังจากที่เราโชว์ความไก่กาของเราเมื่อกี้ เราขอแก้มือใหม่อีกรอบนึง แก้มือ <laughs> หรือมันจะเป็นเหมือนเดิมอ่ะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเล่นให้มันสนุกก็แล้วกันนะ ไม่อย่าไปซีเรียสกับเกมมาก นะ โอเค ไปกันเลย เราก็อยากเล่น เราก็อยากมาเล่นมันเก่งแหละ เราต้องฝึก แต่เราไม่ได้มีเวลาเล่นเกมในขนาดนั้น คือเราเล่นแต่ Roblox ไม่ใช่หรอ เก็บได้ไหม
Reloading.
ไม่ได้ ช่วงแรกเก็บไม่ได้ เฮ้ย มันไม่ใช่ที่เก็บ แล้วคนน่ะ คนไปไหนหมดน่ะ
Reyna's down.
หัวไม่ยิงเน้นตัว ระดับ หนึ่งละ
Careful now.
หัวคืออะไรไม่รู้จัก <laughs> โอเค ฮิวได้ระดับหนึ่ง โอ้ เอ้ย มันทำให้เรายิงปืนช้า ใช่ เราก็ ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องพวก skill ตัวละครเท่าไหร่ ก็เลยจะประมาณนี้แหละ ใช่แล้ว
Can't use that yet. Going up.
ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ เพราะเรายังไม่ค่อยรู้เรื่อง ใช่ค่ะ <laughs> โอ้ย มันอยากเล็งไม่โดนเลย มันเล็งแบบ เล็งแล้วปึ๊บค้างเลย ไม่ใช่แบบเมาส์ค้างคอมค้างนะ มือเราในค้าง มันเล็งไม่ถึง หรือมันต้องปรับให้มันเร็วกว่านี้นิดนึงอะ อะไรอะ ปลดอาวุธ คืออะไร ไม่นะ ตายสามแล้วเหรอ ว่า แต่ยังใช้แฟลชไม่เป็นอะ ช่างมัน อย่าเพิ่งใช้ เพราะเรายังใช้ไม่คล่อง อะไรอีก เพื่อน โดนระเบิดแล้วนะ
Going up.
ไป ปล่อยลูกไฟไป เอ้ย กระสุนหมด คือยังกะจังหวะไอ เราเล็งไม่แม่นด้วยแหละ แล้วก็ไอกะจังหวะไอเป้านิ่ง แบบคุมเป้าไม่ได้อย่างเงี้ย ก็อย่างนี้แหละ คุมเป้ายังไม่ค่อยจะได้
Feeling sight.
นั่นไง <laughs> โดนยิงตายแล้วไง
Reloading.
เปลี่ยนอาวุธ โอเค กด3ที
Target down.
คือถ้าผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะ มันก็ไหวอยู่หรอก แต่ถ้าโดนได้ว่าเวล 70-80 เป็น100อย่างเงี้ย มันก็หนักอยู่นะ เพราะว่า เขาแบบเล่นแบบนานกว่าเราอะไรเงี้ย แต่ก็นั่นแหละก็เขาเล่นนานเขาต้องเก่งกว่าเราอยู่แล้ว ใช่ มันไม่ได้ธรรมดาถ้าเราอยากเก่งเราก็ต้องฝึก
My camera is destroyed.
เออ
Reload.
โดนยิงหัวแตก โอเครอบนี้ไม่น่าเกลียดว่าเราไม่ได้เจอพวกแบบพยายามลุกหน้าเท่าไหร่
No, you don't.
รักเพื่อนด้วยในประเด็น
Careful now.
เออ <laughs> โดน กดยับเลย ไป
Can't use that yet. Going up.
โอ้โดนแฟด ไม่แบ็ค มีย้อนกลับมาไม่ได้ <laughs> อยากเล็งหัวได้เหมือนคนอื่นเขา แต่ไม่พยายามหมายถึงเรานี่แหละ
Stay down. Reloading.
โอเค
Can't use that yet.
เพื่อนไปเลย ปิดการมองเห็น <laughs> ยิงใครไม่ได้เลย อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง เรายังสู้เราต้องสู้ต่อไป เราต้องสู้ต่อไปเราชนะได้ เราสู้ไม่ได้ เราสู้ไม่ได้ ยังไอลิงหัวเนี่ยยังไม่ค่อยเป็น เอ้ย ขอรีโหลดแป๊บนึง ยังไอฟังเสียงเท้ายังไม่ค่อยจะติด โอเค แต่แบบนี้เสียงเท้ามันโดนไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะ ทำไมไอ้มันเป็นแบบนี้
Going up.
เออ เนี่ยมันคุมกระสุนยังไม่ค่อยได้อะแล้วแบบพอยิงแล้วแบบ อย่างเงี้ย ใช่ปะ
See ya.
เออ นะ เออ แต่เรายังไม่รู้เทคนิค เราเพิ่งแบบพิซซ่าทำ อย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าว เอ้ยเราบ้วยเลยอ่ะ ฮิโล คะแนนไม่คืบหน้าติดลบไปเรื่อยๆ ดักกันจังเลย แต่เรามันก็ห้าวไงห้าวก็ไปหาเขาด้วยแหละ ห้าวก็ห้าวนี่แหละไม่ใช่หรอกห้าวเดินไปหาเขา
My ultimate's ready.
ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม
Can't use that yet.
ว้าหนี ฮ่าโดนยิงหัวตาย มา เราสู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอย
Can't use that yet.
สักวันมันต้องเป็นของเรา
Come on, let's go!
สักที กลับมาเรียกเต็มร้อย ปั้งไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ให้เรายิงหรอก เล็งผิดนิดนึงเล็งผิดนิดนึง
Satchel out.
เดี๋ยวเราไปรู้ไง เอา ข้างหน้ามาไงแล้วน่ะ เนี่ย อย่างนี้ไงโยนแล้วก็มาเลย
Careful now.
นี่ไงโดนสไนปาดหัวไปดิ
Joke's over! You're dead!
โอเค ซึ่งเพื่อนแบกเราล้วนๆเลย นะ
Going up.
อ้าว โอเค สองแบบนี้แหละพอแล้วพอแล้ว ไม่ไหวเราเนี่ยไม่ไหวต้องไปฝึกเพิ่มอีกเยอะหัดเล่นอีกเยอะ ก็อยากมีคนมาแนะนำเล่นเหมือนกัน แต่หาเพื่อนไม่ได้เลย